สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับ ก็เข้าสู่อีกหนึ่งวันของโปรแกรมช่วงกลางสัปดาห์ในวันนี้ครับข่าวฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ ต่อเนื่องจากรอบรองชนะเลิศเกมแรกเมื่อวานนี้หนึ่งคู่วันนี้มีอีกหนึ่งคู่ลงสนามการแข่งขันครับ น่าสนใจไม่แพ้กันคือท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นฟุตบอลซูเปอร์คัพของสเปนรอบรองชนะเลิศแอตเลติกบิลเบาเจอกับบาร์เซโลนานะครับ ไปดูความพร้อมอ่าพรีวิวก่อนเตะนะครับของเกมคาราบาวคัพก่อนเลยคืนนี้ลงเตะในเวลาตีสามนะครับสเปอร์กับลิเวอร์พูลซึ่งสเปอร์เองนะครับช่วงเวลานี้ยังคงมีปัญหาเกมรับ ล่าสุดก็ยังแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะครับเกมรับนักเตะทั้งป่วยทั้งมีอาการบาดเจ็บตอนนี้จัดทับกันนะครับปวดหัว แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่แอนสปอตเตโคกลูต้องจัดการผ่านมันไปให้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นนะครับเป็นบอลเดินหน้าเปิดเกมบุกอยู่แทบจะตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพร่างกายของสเปอร์เป็นปัญหาใหญ่ณชั่วโมงนี้ครับผิดกับลิเวอร์พูลครับมีตัวเลือกนักเตะให้เลือกใช้มากมาย วันนี้ก็คงจะขาดเพียงแค่โจโกเมส แต่ว่าอิบราฮิมาโคนาเต้ก็ comeback กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับ ก็เพิ่งเจอกันเมื่อ สี่ เกมก่อนนะครับ อย่างที่จำกันไปนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลก็บุกไปเอาชนะสเปอร์ได้ หก ประตูต่อ สาม นะครับ ซึ่งเกมวันนี้บุกไปเยือนก็คงไม่มีปัญหาครับ ความพร้อมมีมากกว่า ถึงแม้ว่าวันนี้ก็ต้องต้องลุ้นนะครับ ว่าจะมีการ rotation เปลี่ยนแปลงนักเตะมากน้อยขนาดไหน แต่อย่างไรก็ตามครับ เกมรุกณปัจจุบันของลิเวอร์พูลนั้นกำลังเข้าได้เข้าเข็ม แล้วก็ดูดีกว่าสเปอร์เยอะ กองหลังสเปอร์มีปัญหาชัดเจนครับ ตรงข้ามกันตรงนี้ ผมเลยเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลครับจะเป็นฝ่ายบุกเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ในเกมแรกของฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปที่ฟุตบอลซูเปอร์คัพของสเปนรอบรองชนะเลิศ เกมแรกอ่าเป็นนัดเดียวจอดนะครับขออภัย นัดเดียวจอดใครชนะก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเลย คืนนี้จะลงเตะในเวลาตีสองนะครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับบาร์เซโลนาครับไปแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับแอตเลติกบิลเบาฟอร์มตการเล่นตอนนี้เนี่ยไม่แพ้ใครมา สิบสี่ เกมติดต่อกัน แต่อย่างไรก็ตามเวลาเจอกับบาร์เซโลนาไม่เคยง่ายอยู่แล้วนะครับแนวรุกก็เป็นพี่น้องอินยากี้วิลเลียมส์แล้วก็นิโก้วิลเลียมส่วนบาร์เซโลนาครับสี่เกมหลังฟอร์มการเล่นไม่ค่อยโอเค ชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นอยู่พอสมควร แต่อย่างที่บอกครับเวลาเจอกับแอตเลติกบิลเบามักจะทำได้ดีและมีผลการแข่งขันที่โอเคเสมอๆนะครับและส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้เยอะซะด้วยนะครับเลือกมองว่าคู่นี้เหมือนเป็นบอลแพ้ทางกันประมาณหนึ่งบาซ่าอาจจะยังไม่ได้ดีมากยังไม่ได้เหนียวมาก แต่ว่าเวลาเจอกับแอตเลติกบิลเบาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลามินยามาลราฟินยาเปดี้กาบี้พวกนี้ครับยังมี choice ในการเลือกเล่นได้ค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นสนามกลาง ไม่มีฝั่งใดได้เปรียบเสียเปรียบกันด้วยนะครับผมคิดว่าวันนี้บาซ่าครับมีโอกาสที่จะบุกเฉือนนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะเหนือแอตเลติกบิลเบาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ในฟุตบอลซุปเปอร์คัพที่เตะกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันครับไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในวันอื่นๆนะครับวันนี้ต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ